ครับ สวัสดีนะครับ วันนี้พาศรีนวลมาอาบน้ำครับ ถู ถู มือถู นะ เออ จับดีๆ <laughs> ช้างสิเล่นน้ำ คือคนสิเล่นน้ำวะ ศรีนวลอยู่กับน้องส้มนะครับ เล่นน้ำใหญ่เลยครับ เออ ปัดออก ถู อ้าว พอแล้วบ่ คือพอเร็วแท้ โอ้ ตัวน้อยของเราเอาช้างอาบน้ำครับ ก็ไม่กล้าอาบนานนะครับ เพราะว่ายังเล็กอยู่ เดี๋ยวช้างเล่นน้ำมากเกินไปก็จะเป็นอันตรายนะครับ โปรดวิจารณญาณด้วยนะครับ ในการรับชมครับ ก็จะกลับหลักแล้วนะครับ ครับ อาเบนนะแม่ พี่ลักไปทางพี่ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ